อันนี้เป็นสับปะรดของอะไรคะ
ศรีราชาตาดำค่ะ
ศรีราชาตาดำเป็นพันธุ์ที่หวาน เป็นขึ้นชื่อเลยใช่ไหม
ของชลบุรี
พี่เจนเนี่ยของชลบุรีเอ่อแนะนำเทคนิคในการเลือกสับปะรด มีมีเทคนิคยังไง
มีเทคนิคยังไง ถ้าจะรู้ว่าฉ่ำต้องดีดเนื้อเอา
ดีดเนื้อเสียงมันต้องยังไง
แป๊ะแป๊ะ
แป๊ะแป๊ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพิ่มจะบีบให้ดู
อันนี้แป๊ะๆไหม
แป๊ะ
แป๊ะ
ต้องแป๊ะแป๊ะใช่ไหมแล้วแล้วไอ้ตาเนี่ยตาตาสับปะรดนี้เกี่ยวไหม
อันนี้โป๊ก ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะต้องแป๊ะแป๊ะไหนแป๊ะแป๊ะอุ้ยแม่มึง
อืม
อันนี้โป๊ะ อันนี้แป๊ะไหม
อันนี้ไม่แป๊ะเนื้อสอง
อ๋อ ถ้าไม่แป๊ะเป็นเนื้อสองถ้าแป๊ะจะเป็นเนื้อหนึ่ง
เนื้อหนึ่งคืออะไรอ่ะ
เนื้อฉ่ำ
เนื้อฉ่ำอ๋อเพราะเมื่อกี้กุ้งชิมแล้วหวานมากค่ะเพื่อน
อ๋อเนื้อฉ่ำเนื้อฉ่ำ
อันนี้นะคะ
อืม
ฉ่ำ อันนี้ไม่ได้เนื้อ
ๆสี่โลสี่โลร้อย
สี่โลร้อย
มันจะตึงๆมืออยู่
มันจะเป็นมือ
ใครผ่านเส้นทางนี้ก็มาอุดหนุนเนาะ
ค่ะร้านพี่เจนนะคะอยู่ทางที่
จะ
เขาเรียกอะไรถนนอะไร
จะมีสับปะรดสองอย่าง
สามสามหนึ่ง
อืมสามสามหนึ่ง
ค่ะพี่เจนขายสับปะรดมากี่ปี
ค่ะ
สามปี
อืม
ก่อนหน้านี้ขายอะไร
อันนี้สับปะรดการเมืองอันนั้นสับปะรดไม่การเมือง
ก่อนหน้านี้หนูขายยางปั่นน้ำฝนค่ะ
อ๋อไข่ยังปันน้ำฝน
โอ้ แล้วก็
มีสอง
แล้วก็แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสับปะรดเลยแสดงว่าสับปะรดขายดี
ไม่ได้เปลี่ยนไข่คู่กัน
พอได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆอันนี้คือสี่โลแล้วเหรอ สี่โลได้แค่นี้เองเหรอ
ได้ห้าโลครับ อันนี้เดี๋ยวให้ชิมเลย
ไปห้าแล้ว
อืม
อันนี้ของแท้จาก
นี่
ศรีราชา
อันนี้พี่อะไรพี่อะไร
พี่ยอดครับ อ่ะ
พี่ยอดอ่ะพี่ยอด
ครับ
พี่ยอดให้ชิม
ปาดให้ชิมพี่ก้อย
อ่าโอเคนี่ครับ
เหมือนครั้งก่อนเราก็ไปชิมแตงโม
ฉ่ำมากค่ะเพื่อนๆ
<laughs> นี่
ใช่ครับใช่
ขออีกขออีกเตียงขออีกเตียง
อ่ะได้ได้ไอ้ใช่ไหม
อืม
เอาอีกเอาอีก
ได้ครับ
เอาชิมเลยพี่ไม่ชิม
โค้ดโค้ดโค้ดไม่โค้ดโค้ด
โอเค
เออ
ตอนพี่เขาฉ่
โอ้น้ำไหลแตกอืม
อืม
ำนี่นี่ค่ะ
นี่
เออ
เพื่อนๆแบบ
นะ
ปาดออกมาคือฉ่ำเลยค่ะเพื่อนๆ
อืม
อันนี้คือพันธุ์ศรีราชาตาดำเลยของแท้เลย จะเขียว เขียวแต่ว่า แต่ว่าสุกเพราะว่า
ไอ้
ครับ
ผมถามเลยพันธุ์นี้มันมีนานหรือยังหรือเพิ่งเพิ่งพัฒนาขึ้นมา
มี มีเพิ่งพัฒนาขึ้นมาครับ
อ๋อเป็นพัฒ
ครับ
อ๋อ
เป็น
เพิ่งพัฒนาขึ้นมา
ใช่ไหมคะอืมอืมอืมแต่หวานจริงๆอ่ะเพื่อนๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอกลักษณ์เขาคือยังไงครับไอ้พันธุ์เนี้ย
กุ้งไม่เคย
มันจะเป็นพันธุ์แบบที่เขียว
อืม
แต่ว่าไม่ออกเหลือง แต่ว่าผ่าเข้าไปข้างในมันจะเป็นเหลือง
โอ้ฉ่ำเลย
ครับครับผม
ไม่เอาสิ
ได้ประมาณนี้
ครับ
ครับ
อันนี้สี่กิโล
ไหนเมื่อกี้คนละพันเหรอ
พันเดียวกันนี่
พันธุ์เดียวกัน
แต่มันเล็กมันใหญ่มันมีสอง
เอาสองร้อยนะคะ
เออ ของกุ้งก็เอาสองร้อยค่ะเอาเอาดีดๆแบบฉ่ำๆให้ให้อีกร้อยหนึ่ง อันนี้ชื่ออะไรคะ
หมูหมูหมู
มูมู
หมูมูนี่แถมเลยใช่ไหมนี่
มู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 กินสับปะรดไหมลูก อันนี้เรากำลังสัมภาษณ์หมาแล้วนะคะมูมูแมงหวี่เยอะเลย แมงหวี่เต็มเลยมูมู นะมู ไม่ลง
ไม่ลูก
ไปเที่ยวหัวบ้านอยู่นู่น
บ้านอยู่นู่นค่ะ
แถวอำเภออะไร
อำเภอเมืองเลยค่ะ ไปเด้อ
โอ้ ไม่ใช่หนู
เคยเคยไปบ่
บ้านเดียวกันจ้ะ
อ้าวนะเจอแต่คนขอนแก่น
บ้านไหนก็
เอาสาวขอนแก่นอยู่บ้านไหน
อยู่สารคามแต่ว่า
อ๋ออยู่สารคาม
แต่ว่าบ้านหนูติดขอนแก่นเชียงยืน
เอาเว้าเล้าวสนะโอ้ยสัมภาษณ์กันตั้งโดน
อ๋อ
หนูก็ว่าอยู่คือบ่ถาม
เล้าเดียวกันด้วยนี่ อันไปพักรีสอร์ทก็เจอแต่คนขอนแก่น โอ้ยหมาเนาะเจอแต่คนบ้านเดียวกัน
อันนี้เท่าไหร่อะคะ
ต้องเปิดเพลงคนบ้านเดียวกันนะเนี่ย
ใช่ครับ
เชียงยืน
ไม่เปรี้ยว
ยืนยืนโอ้ย
เชียงยืนอ๋อ
บ้านบ้านเสือเถาบ้านเข็ง
ผ่าน โอ้เอา
เสือเถ่าบ้านเข่งก็เข้าไปกินขนมจีน
บ้านคำเตี้ย
กูท้องโอ้
ปูทองเออ
ยเอามาอยู่นี่จักปีแล้ว
โอ้ยหนูมาหาเงินอยู่นี่สามสี่ปีแล้ว
ย้ายตามผู้บ่าวเตี่ย
กับอันยังก็ค้านบุญค้านบุญ
อ๋อ
ข้านบุญกติดก้อนหอดบ้านหนู
อ๋อ ก้อนหอด
เออ
เออ
เอานี่เขาเป็นคนอีสานด้วยกันเตี่ย
เนี่ยครับผมคนสุรินทร์ครับ
โอ้สุรินทร์
โอ้
ครับ
เอา
ผมเป็นคนไทยสุรินทร์
เขาก็จอดถึงบ้าน
เอาไหม
จอดถูกร้านแบบถูกโฉลกให้ ของกุ้งเอาอีกร้อยหนึ่งเด้อ เอาหวานหวานด้วยอย่าให้มันคนบ้านเดียวกันอย่าให้กลับมาให้เนี่ย
รับประกันหวานนี่ก็หวานครับตัวนี้
ที่แถมไปหาพ่อ
เอาแล้วลูกนี้กุ้งก็กอดไว้นี่ลูกแถม
แถมได้ครับแถมได้
กอดเอาไทยบ้านเดียวกันนะ
แถมได้ ครับแถมได้ครับ
เกินแล้วเนี่ยเอาแถมไป
น่ารักมาก
อีกร้อยหนึ่งใช่ไหมคนละสองร้อย
อันนี้อีกร้อยหนึ่งค่ะจ้ะคนละ
อ่า
อีก
สองร้อย
ของของ
ร้อยหนึ่ง
อันนี้ของกุ้ง
กุ้งร้อยหนึ่ง
สรุปว่าห้าโลร้อย
อย่าให้ได้กลับมาให้เด้อ
อืม
เอาให้หวานอีหลีเด้อ
รับประกันถึงถึงเนื้อขาวยังไงก็หวานครับ
หวานอยู่
รับประกันความหวาน
แล้วเดี๋ยวไปกดดู
ครับ
ไปกดดูหน้าตัวเองในช่อง ยูทูบ ลุงพานทองใจดี กับกับช่องนี้นะ
อ๋อ
เออช่องแฮปปี้มัม
แฮปปี้มัม
happy happy mom นะอ๋อ
นี่นี่นี่เอาเสื้อเลย
แฮปปี้มัมกับช่องลุงพานทองใจดี
อ๋อ
แล้วจะเห็นเจ้าของในคลิป
โอเค <laughs> ได้ครับ
เดี๋ยวไปถึงขอนแก่นพี่ตัดต่อลง
ครับผม
ตัดให้สวยดิ
อะไรนะ
ตัดให้ดีได้ให้สวยดิ
เออ ที่ได้บอกคนขอนแก่นว่ามาเที่ยวท่านนี่นี่ให้มาซื้อ
อืม
มาอุดหนุนให้เดียวกัน หมูมูกับขอนแก่นปะไปปะ
เพิ่งไปมาเมื่อกี้เอง
หนูกับมาตะบานได้อาทิตย์หนึ่ง
เอาเตี้ย
เอามาตัด
ครับปิดร้านอาทิตย์หนึ่ง
โอ้
ครับ
มูมูไปนะเปอ
ไปบ่
อันอันนี้ของพี่ก้อยเนาะ
จ้า
อันนี้ของ
อันไหนกี่ถุงทั้งหมด
ของกุ้ง ของพี่เอายางมามัดให้หน่อย
พี่มีมาเถอะเนาะ
อะไรนะ เอา mark marker ก็ได้
เออ marker ก็ได้ ทั้งหมดเท่าไหร่อ๋อเดี๋ยวได้มือถือ
ทั้งหมด เท่าไหร่สี่ห้าร้อยพอดี
ห้าร้อยพอดีนะ
บอกให้คนไม่ยอด
นะ เออนี่แถมให้กินอยู่ คนบ้านเดียวกัน
อันนี้เฮามาเติมเรื่อยๆเฮาไปเอาเองหรือเขามาส่งครับ
เออ
เขามาส่ง
มาส่ง
เขา
จ้า
เอา
แน่
มาส่ง
มาส่ง
ไปเอา
โอ้
หอดมองเลย
อันถ้าน้ำเดียวกับไปพูดเอาถ้าเขาบ่ถ้าโกงเขาบอกว่า
ครับผม
เฮาซื้อเขาก็เป็นโลคือกันเนาะ
เนี่ยครับ
แม่นจ้าเป็นโรค
อ๋อ
อืม
ของตัวเองสามใช่ไหม
จ้า
อ๋อเดี๋ยวเขาเขาเดี๋ยวเขาโอนตัวเองให้ตัวเองทีเดียวเลยรวมทั้งหมด
อันนี้อันนี้แถมนะครับ
โอ้ยพ่อค้าใจดีมาก
โอ้ยขอบเดี๋ยวนะ
อันนี้แถม
อัน
ขอบพระคุณ
ครับผม
นี้แถมแถมขอบ
ค่ะ
ครับ
คุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
อาภัย
ขอบคุณที่อุดหนุนครับผม
โอ้ด้วยความยินดีค่ะ
ครับผม
ใครผ่านไปผ่านมา
ครับ
เดี๋ยวจะชิมให้เบิ่งเด้อว่าหวานบ่ ว่าหวานตายหีไหม นี่เด้อ ร้านน้องเจนกับน้องยอด
เอาบ่มีเบอร์โทรฝากเบอร์โทรเด้อ มีเบอร์โทรบ่
บอก
สาม
ไม่เจนบอกตำแหน่งที่ว่าถ้าสมมติว่ามา
บอกนี่นะบอกนี่ได้มีร้านเดียวที่มีป้ายและมีไฟกระพริบ
อ่า
คือจะบอก
ถนนสามสามหนึ่ง
อืม
เส้นทางกลับบ้าน
กบินบุรีโคราช
กบินบุรีโคราช
อืม
อยู่เส้นเดียว
มันจะมีสัญลักษณ์ยางปัดน้ำฝนหนูอยู่
อ๋อ
อืม
ยูเทิร์น ร้านยูเทิร์น
ร้านอ่าก็ขับมาเรื่อยๆเพราะว่า
ครับ อันนี้โรงงานอย่างนี้ตรงข้ามโรงงานนี่
อันนี้เป็น เอ็มจี
อุ้ยมันมีหลายโรงงาน
ครับ
โอ้
อยู่
งานผลิตรถยนต์
ร่วม
โรงงานผลิตรถยนต์อืม
ครับ งาน เอ็ม จี
หวานนี่หลีค่ะ
เลยบ่ได้ซอยยก
บอกไปยัง
เพราะว่าถ่ายอยู่
ใครเจอเดี๋ยวยังไม่ได้สแกนจ่ายให้เพื่อนด้วยเพราะว่าต้องใช้โทรศัพท์ผู้สแกน
เออ
มันเห็นอหย่างมันเดียวบ่
ไม่บะยามญาติ ญาติอยู่ในย่อง
เป็นมาหายาก
ไปย่วงบ่
ญาติแฟนนี่
เมื่อหนึ่ง
อ๋อ
ไปบ้านฉางมา
อ๋ออยู่บ้านฉางนี่บ่
ครับ
แล้วไปแล้วหนีไปผู้เบ้าแล้วเนี่ยไปมักผู้เบ้า ไปมักผู้เบ้าขอนแก่น
เราไม่ได้มากดอกแล้วโดนหลอกไป
แล้วถูกหลอกไป โอเคมาปิดกีบามูมูอ่ะมูมูเข้ากล้องด้วยมาเอ็นนั่งลง
จ้า
อ่ะ
แหมใครแวะผ่านไปผ่านมา
ก้อยถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มาเลือกได้ค่ะเลือกได้ ทำได้ได้นะคะ ไทยอีสานบ้านเดียวกันค่ะ โอ้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับแปดหนึ่งครับสองแปดเจ็ดศูนย์ห้าเก้าหนึ่ง
โอเค
ครับอันนี้เบอร์ประจำร้านเลย
อ๋อหรือใครถ้าจะสั่งไว้ก่อนเนาะ
ครับผม ได้ครับผม
โอเคติดต่อเบอร์นี้
อ่าวิ่งผ่าน
วิ่งผ่านแบบสั่งไว้ก่อนให้เลือกชำๆไว้
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสแกนจ่ายยังไม่ได้จ่ายเงินน้อง